สวัสดีครับหมออรรถนะครับ วันนี้จะมาคุยถึงหลักในการรักษาเบาหวานยังไงให้ได้ผลดี หรือว่าให้หายจากการเป็นเบาหวานได้เลย วันนี้มีหลักมาให้ 3 ข้อ ขอเริ่มกันด้วยข้อแรกเลยนะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่หมอมองว่าสำคัญที่สุด แต่ว่าคนเป็นเบาหวานหลายคนละเลยข้อนี้ แล้วก็ไม่ได้คำนึงถึงข้อนี้เลย ข้อที่1เนี่ยก็คือการฟื้นฟูเซลล์ตับอ่อน เวลาที่เราเป็นเบาหวานเนี่ยมันก็เกิดจากเซลล์ตับอ่อนเราเนี่ยมันเสื่อมสภาพเนี่ยแหละ ก็เลยเกิดเบาหวานขึ้นมา ถ้าเราเนี่ยสามารถที่จะฟื้นฟูเซลล์ตับอ่อนเราขึ้นมาได้เนี่ยก็สามารถทำให้เบาหวานเนี่ยดีขึ้นหรือสามารถหายได้เลย ทีนี้หมอขอย้อนเท้าความเรื่องของการเกิดเบาหวานก่อนละกัน ในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยมักเกิดจากคนที่กินหวานเยอะๆ กินแป้งกินน้ำตาลเยอะๆ พอเวลาที่เรากินแป้งกินน้ำตาลเข้าไปแล้วเนี่ย พอเวลาย่อยเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะถูกดูดซึมเข้าไปอยู่ในเลือดเป็นน้ำตาลในเลือด ซึ่งน้ำตาลเนี่ยเป็นพิษต่อหลอดเลือดโดยตรง ร่างกายเราเนี่ยจะไม่ยอมให้น้ำตาลเนี่ยมันสูงในเลือดเลย เพราะมันเป็นพิษต่อหลอดเลือด ทีนี้อวัยวะในร่างกายของเราเนี่ยที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยก็คือตับอ่อนของเราเนี่ยแหละ ซึ่งตับอ่อนเนี่ยก็จะหลั่งอินซูลินออกมาเพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือดลงนะครับ ในคนที่ชอบกินหวานเยอะๆ กินแป้งเยอะๆ กินน้ำตาลเยอะๆเนี่ยพอเวลาน้ำตาลมันสูงในเลือดมากๆเนี่ยตับอ่อนมันก็ต้องทำงานหนักในการหลั่งอินซูลินออกมา เพื่อคุมระดับน้ำตาลในเลือด ทีเนี้ยพอเวลาที่เราใช้มันอย่างหนักหน่วงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มันก็เหมือนรถนั่นแหละ ที่เราใช้งานมันเยอะๆมากๆเนี่ยมันก็เลยเสื่อมสภาพ พอเวลามันเสื่อมสภาพแล้วเนี่ยมันก็เลยไม่สามารถที่จะหลั่งอินซูลินออกมาได้พอเพียงในการคุมระดับน้ำตาลในเลือด ทีเนี้ยน้ำตาลเราก็เลยสูงและพอน้ำตาลสูงในเลือด เราก็เลยถูกวินิจฉัยว่าเราเป็นเบาหวาน ทีเนี้ยเราจะฟื้นฟูเซลล์ตับอ่อนของเรากันยังไงบ้าง วิธีที่เราจะฟื้นฟูเซลล์ตับอ่อนของเราอะนะครับหมอเคยบอกไปแล้วว่าวันที่เราได้รับการวินิจฉัยเนี่ยว่าเราเป็นเบาหวานเซลล์ตับอ่อนของเราเนี่ยตายไปแล้วประมาณ 50% ทีเนี้ยพอเราเป็นไปแล้วนะครับหรือในหลายๆคนนะที่น้ำตาลเริ่มปริ่มๆหมอว่าเซลล์ตับอ่อนของเราเนี่ยมันตายไปแล้วแหละบางส่วนแต่มันยังไม่ถึง 50% เราเลยยังไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานนะครับจริงๆแล้วหมอไม่แนะนำให้ต้องรอจนกระทั่งมันตายไป 50% นะบางที 10% 15% เนี่ยถ้าเรารีบแก้ไขมันก็ดีกว่าฟื้นฟูได้ง่ายกว่า อย่างแรกเลยในการทำเพื่อฟื้นฟูเซลล์ตับอ่อนนะครับก็คือการทำ IF หรือ intermittent fasting นะครับก็หมอขอสรุปเร็วๆแล้วกันเพราะว่าเคยพูดไปหลายครั้งแล้วในเรื่องของการทำ IF เนี่ยก็คือการกินเป็นช่วงเวลาแล้วก็อดอาหารเป็นช่วงเวลา ในคนที่เป็นเบาหวานไปแล้วนะหมอแนะนำให้อดอาหารในช่วงประมาณ 16 ชั่วโมง แล้วก็กินอยู่ใน period ช่วงประมาณสัก 8 ชั่วโมงนะครับในช่วงอดอาหาร 16 ชั่วโมงเนี่ยก็คือจะให้ดื่มได้แต่น้ำเปล่าเท่านั้นไม่ให้มีอาหารอะไรเลย แล้วก็กินให้อยู่ใน 8 ชั่วโมง ถามว่า ทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะว่าในช่วงที่เราอดอาหารเนี่ย 16 ชั่วโมงเนี่ย ช่วงนั้นอ่ะจะเป็นช่วงที่ตับอ่อนของเราอ่ะได้พักจริงๆ เพราะว่าถ้าเรายังคงกินอาหารอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ยังไงเนี่ยมันมีแป้งมีน้ำตาลปนมาอยู่แล้ว แม้กระทั่งในผัก สมมติว่าในบางคนบอกว่าฉันกินผักในผักก็มีคาร์โบไฮเดรตอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้ตับอ่อนของเราได้พักจริงๆเนี่ยทำ fasting ไปเลย หรือว่าอดอาหารไปเลย 16 ชั่วโมง ช่วง 16 ชั่วโมงเนี้ยมันก็จะทำให้ตับอ่อนของเราเนี่ยได้พักแล้วก็ฟื้นฟู มันก็จะตายน้อยลงสร้างใหม่มากขึ้น ลองดูนะ ถ้าเกิดเรากินอยู่ในช่วง 8 ชั่วโมง แสดงว่าตับอ่อนเราทำงานอยู่ในช่วง 8 ชั่วโมง แล้วก็ได้พัก 16 ชั่วโมง เราได้พักมากกว่ากันต้อง 2 เท่า เหมือนรถอะครับ สมมติว่าเป็นแท็กซี่แล้วเราใช้ควงกะ ทั้งกะเช้ากะดึกเลย ใช้ตลอดเวลาเนี่ย มันก็ยิ่งพังยิ่งเสื่อมสภาพนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ช่วงหนึ่งแล้วก็มีการพักสักช่วงหนึ่งเพื่อให้มันได้ซ่อมบำรุงหรือว่าซ่อมแซมตัวเอง พวกนี้ก็จะทำให้ตับอ่อนของเราเนี่ยฟื้นฟูขึ้นได้ แต่ว่าในหลายคนที่บอกว่ายังทำไม่ได้ ซึ่งคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะทำ IF ได้ยากกว่าคนอื่น เพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเซลล์จะนำน้ำตาลไปใช้ได้ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะหิวบ่อยกว่าคนอื่น มันจะยากกับเขาในการที่จะต้องทำ IF สมมติว่าคนบางคนเนี่ยที่สมมติว่าสุขภาพดีอยู่ แล้วก็อยากไปแนะนำวิธีนี้ให้กับญาติหรือว่าคนที่เป็นเบาหวานก็ต้องเข้าใจเขานิดนึงว่าเขาเนี่ยจะทำได้ยากกว่าคนปกติทั่วไป ทีนี้ถามว่าจะเริ่มยังไงนะครับ อาจจะเริ่มกันด้วยให้เขาทำ 12 ชั่วโมงกิน 12 ชั่วโมงหยุดกินก็ได้นะครับทำ 12 12 IF แบบ 12 12 แล้วก็ให้เขาเนี่ยค่อยๆเพิ่มจำนวนชั่วโมงของการอดอาหารให้นานขึ้น เช่นจากเดิมอด 12 นะครับ เพิ่มเป็นอด 13 เพิ่มเป็นอด 14 เพิ่มเป็นอด 15 นะครับ จนขึ้นไปถึง 16 จะได้ผลดีมากเลย ถ้าทำได้ไปถึง 18 แล้วก็กินอยู่ในช่วง period ประมาณสัก 6 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อดอาหาร 18 ชั่วโมง อันนี้จะดีมากๆเลย ตับอ่อนก็จะได้พักยาวขึ้นนะครับ โอเค เรื่องนี้นะก็คือต้องทำเลย IF สำหรับคนเป็นเบาหวานเพื่อฟื้นฟูตับอ่อนของเรา ต่อมาในการฟื้นฟูตับอ่อนเนี่ยอีกข้อหนึ่งที่ต้องระวังในเรื่องของยาเบาหวานครับผม ยาเบาหวานในบางกลุ่มเนี่ยจะออกฤทธิ์โดยการกระตุ้นทำให้ตับอ่อนทำงานมากขึ้น หลั่งอินซูลินออกมามากขึ้น เพื่อคุมระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งหมอมองว่ายาในกลุ่มนี้จะไม่เป็นผลดีในการที่จะฟื้นฟูตับอ่อน จะทำให้เซลล์ตับอ่อนของเราเนี่ยตายมากขึ้นเสียด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงยากลุ่มนี้นะครับ ยาที่ออกฤทธิ์ในการกระตุ้นเซลล์ตับอ่อนให้หลั่งอินซูลินออกมามากขึ้น แนะนำให้หลีกเลี่ยงกลุ่มนี้ ต่อมามีอีกตัวหนึ่งนะครับที่หมอแนะนำในการฟื้นฟูตับอ่อน ซึ่งจะได้ผลดีมากๆเลย ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า GLP-1 เต็มๆของเขาเนี่ยชื่อว่า glucagon like peptide 1 GLP-1 เนี่ยเป็นสารธรรมชาติที่หลั่งออกจากทางเดินอาหารเราเนี่ยแหละ เวลาที่เรากินอาหารเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมี GLP-1 เนี่ยหลั่งออกมา GLP-1 เนี่ยส่งผลออกฤทธิ์ยังไงบ้าง ส่วนหนึ่ง GLP-1 เนี่ยจะไปออกฤทธิ์กระตุ้นสมองนะครับ บอกว่าอิ่มได้แล้วมีอาหารแล้วนะ GLP-1 ก็จะกระตุ้นทำให้เราเนี่ยอิ่ม แล้วก็ส่วนที่2เนี่ย GLP-1 จะไปกระตุ้นเซลล์ตับอ่อนทำให้เซลล์ตับอ่อนเนี่ยแบ่งตัวเพิ่มขึ้นทำให้เซลล์ตับอ่อนเหมือนฟื้นฟูมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นประโยชน์ของ GLP-1 มากๆเลย แต่ว่า GLP-1 ตามธรรมชาติเนี้ยมักจะ หลั่งออกมาอยู่ได้แค่แป๊บเดียว เพราะว่าจะมีเอนไซม์อีกตัวหนึ่งชื่อว่า DPP4 ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าจะมีเอนไซม์อีกตัวหนึ่งมาทำลายมันเสียนะครับจริงๆแล้วเนี่ยยาเบาหวานจะมียาเบาหวานอยู่กลุ่มหนึ่งนะที่มันจะมาทำลายเอนไซม์ตัวนี้ชื่อว่า DPP4 inhibitor ก็คือจะมายับยั้งไอตัว DPP4 เนี่ยไม่ให้ไปทำลาย GLP-1 ของเราที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอยากลุ่มนี้พอมันเป็นทำลายเอนไซม์นี้ปุ๊บเนี่ย GLP-1 ก็จะอยู่ได้นานขึ้น แล้วก็จะฟื้นฟูตับอ่อนของเราได้นานขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยยากลุ่มนี้จะเป็นยากลุ่มที่หมอชอบนะครับอีกอย่างหนึ่งตอนนี้มันจะมี GLP-1 ประเภทที่ฉีดเข้าที่พุง ซึ่งอันนี้จะเป็นกลุ่มที่หมอว่าดีที่สุดเลยนะครับ GLP-1 เนี่ยพอเวลาเราฉีดเข้าตรงไขมันบริเวณหน้าท้องของเราเนี่ยนอกจากเขาจะออกฤทธิ์ในการคุมเรื่องของความหิวของเราเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยกินอาหารน้อยลงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะเป็นประโยชน์จะทำให้ทำ fasting ได้ง่ายขึ้น ใช้ในการลดน้ำหนักได้ดีขึ้นด้วย แล้วก็จะกระตุ้นทำให้เซลล์ตับอ่อนเนี่ยฟื้นฟูได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลย แล้วก็ตัว GLP-1 แบบฉีดเข้าตรงที่พุงเนี่ยให้เก็บอยู่ในไขมันตรงพุงเนี่ยมันก็จะออกฤทธิ์ได้ 24 ชั่วโมงเลย ก็จะไม่โดนตัวเอนไซม์ที่อยู่ในทางเดินอาหารทำลาย เพราะฉะนั้นเนี่ย GLP-1 เลยไม่ได้ทำเป็นฟอร์มกิน เพราะว่าพอเวลาถ้าเรากินลงไปอยู่ในทางเดินอาหารเนี่ยมันก็จะโดนเอนไซม์ตัวเนี้ยเอนไซม์ DPP4 เนี่ยไปทำลายมันอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เลยจะมีเป็นฟอร์มฉีดในการจะฟื้นฟูเซลล์ตับอ่อนขึ้นมา GLP-1 เนี่ยหมอจะแนะนำให้ใช้เนี่ยประมาณสัก 3 เดือน แล้วก็หยุดประมาณสัก 3 เดือน ในช่วงที่หยุด 3 เดือนเนี่ยสำหรับในคนที่เป็นเบาหวานนะหมอว่าในช่วงที่ใช้เนี่ยเราจะสามารถลดการใช้ยาเบาหวานของเราเองได้ด้วย แล้วก็พอเวลา 3 เดือนเนี่ยแล้วก็ลองหยุดดูเนี่ยแล้วดูว่าการคุมน้ำตาลของเราเป็นยังไงบ้าง หมอเชื่อว่าจะคุมน้ำตาลได้ดีขึ้น เพราะว่าเซลล์ตับอ่อนเราจะได้รับการฟื้นฟู พอฟื้นฟูแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถสร้างอินซูลินออกมาเพื่อคุมระดับน้ำตาลในเลือดของตัวเองได้ดีขึ้น สามารถลดการใช้ยาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอว่าส่วนนี้เป็นจุดที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยฟื้นฟูตับอ่อนจนสามารถหายจากการเป็นเบาหวานได้เลย ทีนี้ข้อแรกชักยาวเกินไปแล้วนะครับ ขอข้ามมาในข้อ 2 ก่อนเลยละกัน ข้อ2นะครับก็คือเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่มีผลข้างเคียงแล้วก็ข้อแทรกซ้อนของโรคเบาหวานเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตานะครับอาจจะเคยได้ยินเบาหวานขึ้นตา หรือว่าเป็นเรื่องของหลอดเลือดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจ แล้วก็ปัญหาเรื่องของไตนะครับเราเคยบอกไปแล้วว่าคนไข้ที่ต้องล้างไตเนี่ย 50% เป็นคนไข้เบาหวาน แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของแผลเบาหวานที่อาจจะต้องมีความเสี่ยงในเรื่องของแผลหายช้าทำให้อาจจะต้องโดนเหมือนแบบตัดนิ้วหรือตัดขาได้เลยในกรณีที่แผลมันลุกลามแล้วไม่หาย ทีนี้การป้องกันภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้ทำได้ยังไง ก็คือต้องหมั่นตรวจเช็คอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจเช็คตาหรือว่าการตรวจเช็คค่าของพวกหลอดเลือดต่างๆ เพราะว่าหลอดเลือดเนี่ยอาจจะมีผลไปทั้งหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจนะครับหรือหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงไตเช็คเนี่ยต้องเช็คอะไรบ้างหมอว่าควรจะคุมในเรื่องของ ความดันโลหิตนะครับต้องคุมความดันโลหิตให้ดีถ้าเกิดความดันเลือดของเราเนี่ยมันยิ่งสูงมันยิ่งทำให้หลอดเลือดของเราเสื่อมเร็วขึ้นค่าเลือดที่ควรเช็คแล้วก็แนะนำให้เช็คเนี่ยก็จะมีเรื่องของค่าการอักเสบของหลอดเลือดนะครับค่าการอักเสบของหลอดเลือดเนี่ยเช่นพวกโฮโมซิสตีนหรือว่า C-reactive protein พวกนี้ก็คือเป็นค่าที่บ่งบอกเรื่องของการอักเสบของหลอดเลือดถ้ามีเรื่องของการอักเสบของหลอดเลือดก็ควรจะจัดการมันซะลดระดับพวกนี้ลงซะมันก็จะทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยเสื่อมช้าลงหรือว่าเรื่องของยูริกนะครับการที่เรามียูริกในเลือดสูงเนี่ยยูริกเนี่ยมันเป็นเหมือนผลึกเข็มซึ่งถ้าเราปล่อยให้มันสูงอยู่นานๆมันก็จะครูดไปกับผนังหลอดเลือดเราก็ทำให้หลอดเลือดเราเสื่อมได้เหมือนกันยูริกก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องคุมส่วนเรื่องของไตก็หมั่นเช็คค่าไตอย่างสม่ำเสมอละกันนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเริ่มมีเรื่องของไตวายต่างๆเนี่ยบางทีมันไม่มีอาการเกิดขึ้นบางทีจะรู้ก็สายไปแล้วนะครับเรื่องของค่าไตจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะบำรุงรักษาไตนะทำยังไงได้บ้างดื่มน้ำเยอะๆนะครับการที่เราทานน้ำมากๆจะทำให้ไตเนี่ยทำงานเบาลงแล้วก็การที่เราทานพวกผักต่างๆนะครับที่มีพวกเกลือแร่เนี่ยเกลือแร่ต่างๆเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเป็นด่างการที่ร่างกายของเราเป็นด่างเนี่ยจะทำให้ไตทำงานเบาลงอันนี้ผ่านไป2ข้อแล้วนะข้อแรกก็คือการฟื้นฟูตับอ่อนข้อ2คือการป้องกันผลแทรกซ้อนของภาวะเบาหวานนะครับ2ข้อนี้เป็นข้อที่หมอมองว่าสำคัญส่วนข้อสุดท้ายข้อนี้หมอว่าเป็นข้อที่ทุกคนทำกันอยู่แล้วหมอในโรงพยาบาลดูกันอยู่แล้วก็คือการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดข้อนี้หมอคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายก็คือคุมให้อยู่ในระดับที่มันเหมาะสมแต่ว่าเวลาจะคุมตัวเนี้ยค่าเลือดที่หมอแนะนำให้เช็คนะแนะนำให้เช็คมากกว่าน้ำตาลทั่วๆไปก็คือค่าฮีโมโกลบิน A1C ตัวนี้ก็คือเป็นค่าน้ำตาลสะสมที่อยู่ในเม็ดเลือดแดงส่วนเนี้ยตัวฮีโมโกลบิน A1C เนี่ยจะบ่งบอกภาวะน้ำตาลในเลือดของเราได้ดีกว่าเพราะมันคือค่าเฉลี่ยน้ำตาลในเลือด 3-4 เดือนให้หลังเลยเป็นค่าเฉลี่ยน้ำตาลแบบตลอดเวลาเลยนะไม่ว่าเราจะกินอาหารหรือว่าในช่วงที่ไม่ได้กินอาหารนะครับพวกนี้เวลาค่าเหล่านี้บอกออกมาเนี่ยในคนปกติทั่วไปฮีโมโกลบิน A1C อยากให้ต่ำกว่า 5.5 รักษาให้มันต่ำกว่า 5.5 ไว้จะดีโอกาสในการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆจะน้อยถ้าเกิดสมมุติว่ามันเกิน 6.5 ไปแปลว่าคุณเป็นเบาหวานไปแล้วนะครับในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยพยายามรักษาระดับให้มันต่ำกว่า 8 แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยยิ่งต่ำลงมามันก็ยิ่งดีถ้าต่ำมาใกล้ๆ 6.5 ได้เลยยิ่งดีแต่ว่าถ้าคุณรักษาตัวเองจนฮีโมโกลบิน A1C ของคุณต่ำกว่า 6.5 แปลว่าคุณอาจจะหายจากเบาหวานได้แล้วนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นหลัก 3 ข้อที่ให้ไว้ 1. ฟื้นฟูเซลล์ตับอ่อน 2. ป้องกันภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวาน 3. ก็คือควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดโดยดูฮีโมโกลบิน A1C แต่ว่าฮีโมโกลบิน A1C เนี่ยไม่ต้องตรวจบ่อยนะ 3 เดือนค่อยตรวจทีหนึ่งเพราะว่าฮีโมโกลบิน A1C จะไม่เปลี่ยนเร็วมันเป็นค่าเฉลี่ย 3 เดือนที่ผ่านมาโอเควันนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับสุดท้ายฝากไว้เหมือนเดิมอย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับ